ตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่วงของรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชานะคะเรียนสุเมธาพิชัยรัตน์
ค่ะดิฉันศศิพรปานิกบุตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
ก็พบกันเป็นประจำทุกวันพุธ เวลาประมาณ 11 นาฬิกานะคะรายการนี้เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือสำนักงานกปร.นะคะกับสถานีวิทยุจส.100เราก็ได้นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการดำเนินงานของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือกิจกรรมต่างๆที่สำนักงานกปร.ได้จัด ในการสนองพระราชดำรินะคะ
อย่างต่อเนื่องเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของเทคโนโลยีค่ะคุณศศิพร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจุบันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเทคโนโลยีทางการสื่อสารเทคโนโลยีทางด้านสารสนเทศนี่มี
ค่ะ
บทบาทในทุกหน่วยงานเลย
ใช่ เทคโนโลยีเนี่ยช่วยทำให้เราเข้าถึงข้อมูลได้มากขึ้นนะคะแล้วก็โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยเรามีทั่วประเทศนะคะถึง
ใช่ ค่ะ เยอะมาก
4,536 โครงการนะคะ
ค่ะค่ะ
ที่มีพระราชทานพระดำริมา ในการช่วยเหลือราษฎรนะคะก็มีอยู่ทุกพื้นที่เรียกว่าทุกจังหวัดเลยก็ว่าได้
ค่ะ ใช่ และทุกโครงการก็ยังทำงานกันอย่างต่อเนื่องมีการเก็บข้อมูลมีการติดตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะบางโครงการที่เป็นโครงการเก่าเราอาจจะไม่เคยได้เห็นนะคะอันนี้ก็มีความสำคัญเพราะเขาก็ยังคงทำงานอยู่
ความคืบหน้า ค่ะ ค่ะ ใช
การสนองพระดำริก็ยังมีประโยชน์ที่ราษฎรได้รับจากการพระราชทานโครงการเขาก็ยังได้ใช้ประโยชน์อยู่ค่ะ
่ ค่ะ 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 คือข้อมูลยังมีแต่ว่าวิธีการที่อาจจะนำมาเผยแพร่หรือ
ใช่ นำให้เห็นค่ะ
การเข้าถึงข้อมูลเนี่ยอาจจะทำได้ลำบากหน่อยแต่ว่าต่อไปนี้
ค่ะ ใช่ในสมัยก่อน
ในสมัยก่อนกำลังจะบอกว่าในปัจจุบันนี้ด้วยเทคโนโลยีทางการสื่อสารที่ทันสมัยมีการใช้ดาวเทียมนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ในส่วนของทางสำนักงานกปร.เอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีการทำงานขับเคลื่อนเรื่องดังกล่าวนี้
ค่ะเราก็จริงๆเรามีบทบาทในการที่ต้องรวบรวมนะคะคือรับพระราชดำริแล้วเราก็ตามเสด็จรับพระราชดำริแล้วเราต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะเพื่อเผยแพร่นะคะหรือว่าติดตามประเมินผลในส่วนของข้อมูลเนี่ยเราก็ต้องเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ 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 ค่ะ
ในการรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะเพราะว่าในหลายๆคนก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเราก็เป็นหนึ่ง center ค่ะนะคะที่จะ
ค่ะ ตัวกลางเลยค่ะแล้วต่อไปนี้เมื่อมีเทคโนโลยีเนี่ยน่าจะทำให้อะไรๆง่ายยิ่งขึ้นนะคะซึ่งกิจกรรมที่ว่าเนี่ยค่อนข้างเป็นรูปธรรมก็คือเมื่อวันที่3เมษายน
ค่ะ ค่ะ
2558 ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการพัฒนาระบบภูมิสารสนเทศโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริระหว่างทางสำนักงานกปร.
ค่ะ
กับบริษัทล็อกซ์เล่จำกัดมหาชน
ค่ะก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
Loxley เนี่ยได้ช่วยสำนักงานกปร.มาตั้งหลายปีมาแล้วนะคะ 2-3 ปีในการรวบรวมข้อมูลแต่ว่าเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยข้อมูลเราก็กระจัดกระจายนะคะก็ยังไม่มีการรวบรวมอย่างจริงจัง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ค่อยๆดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องจนถึงวาระในปี
ค่ะ
2558 เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ อืม
นะคะในการที่จะเปิดตัวแล้วล่ะว่าเราจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่จะให้บุคคลทั่วไปสามารถเข้ามาใช้เข้ามาค้นหาข้อมูล
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืมโอ้
ซึ่งตอนนี้เราทำไปได้ประมาณ 80% นะคะคือข้อมูลทั้ง
อ๋อค่ะ ค่ะ
4,000 กว่าโครงการที่บอกเนี่ย
อืมค่ะ
จะสามารถดูได้ว่าอยู่ที่ไหน ความเป็นมาเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้น ในเรื่องของการที่จะ ให้มีการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี่คงต้องรอติดตามแต่ว่า
ค่ะอีกสักระยะหนึ่งคงไม่นาน
ค่ะแต่ว่าเมื่อวันที่3 เมษายนเนี่ยเป็นการลงนาม
นะคะ ค่ะใช่
MOU นะคะระหว่างท่านเลขาธิการกปร.หม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์แล้วก็คุณวสันต์จาติกวณิชกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทล็อกซ์เล่นะคะเพราะฉะนั้นบรรยากาศในงานของวันนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเราจะไปฟังเสียงของท่านเลขานะคะเกี่ยวที่ได้พูดถึงเรื่องการเซ็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
MOU แล้วก็โครงการดังกล่าวนี้สั้นๆกันค่ะ
ค่ะ
ขอเปิดแบบไม่เป็นทางการแล้วกัน ก็เรียนคุณวสันต์นะฮะแล้วก็ทางล็อกสเล่แล้วก็ทางกปล.ก็ยินดีฮะได้ข่าวว่าจะจบในเบื้องต้นชั้นแรกเร็วๆนี้ เรื่องนี้ที่จริงสมเด็จพระเทพรัตน์ก็ทรงทราบว่าทางล็อกสเล่ก็จะทำเรื่องนี้อยู่ ก็จะได้ส่งการบ้านขึ้นไป ให้ทรงทราบหลังจากเสร็จ แต่ที่สำคัญเห็นด้วยฮะเพราะว่าทุกส่วนเนี่ยต้องร่วมมือกปล.คงทำไม่ได้หมดฉะนั้นภาระกปล.ก็คือต้องประสานหน่วย ที่ดำเนินโครงการเนี่ย ให้จัดทำเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามาสู่ระบบอย่าง ถูกต้องรวดเร็วตามห่วงเวลาเป็นระบบ ซึ่งเอ็นและงานชลประทานนี้เกือบ 3,000 โครงการนะครับ 3,000 กว่า แล้วก็ยังมีศูนย์ศึกษาอะไรอีกปัจจุบันนี่เรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารค่อนข้างรวดเร็วที่คุณวสันต์ว่าเตือนภัยได้ด้วย อะไรจะเกิดตรงไหนอย่างไรเนี่ยมันจะช่วย ก็ เรื่องข้อมูลต่างๆก็พยายามเรียนรู้ถ้าเสร็จแล้วผมพยายามดูเอง ลูกน้องบอกผมไม่เคยดูเองผมไปบอกว่าเอามาดูหน่อยสิ ไม่ได้ทำเองนะฮะ ก็เป็นภาระกปล.ที่จะต้องประสานเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติหลายส่วนราชการให้เข้ามาเติมข้อมูลให้ดีสมบูรณ์รวดเร็วถูกต้อง นะครับแล้วก็ เรื่องเปิดไปสู่สาธารณชนก็คงจะทำได้ในอนาคตนะครับแล้วก็จะได้ข้อมูลสะท้อนกลับมาได้เหมือนกัน ก็ขอขอบคุณนะฮะและคงจะร่วมมือต่อเนื่องต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณศศิพรคะพร้อมๆกันนั้นเราก็มีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์คุณวสันต์นะคะกรรมการรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทล็อกสเล่เกี่ยวกับรายละเอียดของโครงการการทำงานร่วมกันแล้วก็ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับจากโครงการดังกล่าวนะคะไปฟังพร้อมๆกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทางด้านของ Loxley เนี่ยเนื่องจากเราเป็นบริษัททางเทคโนโลยีนะครับแล้วก็เราก็มีความสามารถในการที่พัฒนาระบบ ข้อมูลในด้านของแผนที่ข้อมูลในด้านของการใช้ ข้อมูลที่เราเรียกว่า MIS นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งเอามาต่อกันและใช้ในระบบของมือถือระบบของพวกเป็นจะเป็นแท็บเล็ตเป็นมือถือเป็นคอมพิวเตอร์ต่างๆเราก็มองว่าการที่เราบูรณาการข้อมูลพวกนี้ทั้งแผนที่และข้อมูลเนี่ยมาร่วมกันได้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ในการที่ว่าหน่วยงานอย่างกปร.ซึ่งก็ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติมากมายโดยการ ดูแลโครงการในพระราชดำริทั้งหลายเนี่ยนะครับก็เลยเราก็คิดว่าโอเคงั้นก็เรามาทำตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้หน่วยงานของทางเช่นกปร.เนี่ยได้ใช้ประโยชน์ด้วยแล้วเราเองในด้านเราเองก็ฐานะบริษัทที่เป็นบริษัทไทย นะครับเราก็อยากทำประโยชน์ให้กับทางประเทศด้วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเราก็ได้โอกาสพัฒนาคนของเราในการที่จะ develop application พวกนี้ขึ้นมาด้วยโครงการประเภทนี้ครับเราหวังว่ามันไม่ใช่เป็น มีการจบนะครับเราที่เราสัญญากับทางกปร.ว่าเราก็จะพัฒนาร่วมกันไปโดยตลอดเพราะว่า เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นเราก็มองว่าตรงนี้ในการที่เรามีหน่วยงานที่จะใช้ของเราจริงๆนะครับแล้วเราก็เองก็จะได้มี คล้ายๆว่ามีเป้าหมายในการพัฒนาไปได้เรื่อยๆเพราะบางทีเนี่ยโครงการซึ่งเป็นโครงการ จัดซื้อจัดจ้างทั่วๆไปเนี่ยมันจะจบเป็นช่วงๆโดยเฉพาะยิ่งงานราชการนะครับแต่ในงานที่เราร่วมกับกปร.เนี่ยเราก็มองว่าเป็นงานที่เราจะได้พัฒนาคนพัฒนา เทคโนโลยีแล้วก็พัฒนาการใช้การเนี่ยไปได้เรื่อยๆตลอดไปนะครับ ก็เนื่องจากอันนี้เนี่ยมันมี คือเป้าหมายมันมากกว่าแค่เป็นธรรมดาเป็นโปรเจกต์ธรรมดาซึ่งซื้อขายกันเนี่ยก็เลยมองว่าถ้า ผู้ใช้เนี่ยทดลองแล้วอยากได้นู่นอยากได้เนี่ยขอให้บอกนะครับแล้วทางเราก็จะได้ทางทีมเราก็จะทำตามได้ตรงความต้องการระบบการทำงานก็คืออย่างที่เรียนคือเอาเรื่องของแผนที่หรือ GIS เนี่ยมาร่วมกับเรื่องการบริหารจัดการข้อมูลก็คือ MIS นะครับแล้วก็ ที่สำคัญกว่านั้นก็คือเดี๋ยวนี้มันต้อง เป็นอะไรซึ่งใช้ง่ายคือพวกเราเนี่ยชินการที่ใช้แท็บเล็ตใช้มือถือใช้สมาร์ทโฟนเนี่ย มันต้องเป็นอะไรที่แบบไม่ต้องสอนกันมากคือสมัยเดิมเทคโนโลยีสมัยเดิมที่มันลงไม่ถึงผู้ปฏิบัติผู้ใช้งานเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งงานของกปร.เนี่ยอยู่ทั่วประเทศนะครับแล้วก็มีคนอยู่ทั่วประเทศถ้ามันใช้ยากปั๊บมันไม่อะไรที่เขาใช้อยู่ประจำวันเนี่ยมันก็จะยากเพราะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือ ให้วิ่งอยู่ในเครื่องไม้เครื่องมือที่คนชินเดี๋ยวนี้คนชินใช้สมาร์ทโฟนใช้แท็บเล็ตใช้อะไร นะครับดูง่ายๆไม่ใช่ต้องไปเรียนรู้กันมากเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องของการ ที่เขาเรียกว่าความง่ายของการใช้งานหรือว่าเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าถ้า มันดียังไงถ้ามันใช้ยากคนไม่ใช้มันก็เราก็ไม่มีแรงที่จะไปบังคับเขาตลอดเวลา สิ่งที่เราพยายามจะทำคือเป็น2ทางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในทั้งระบบเนี่ยมันจะเป็นการที่ร่วมกันใช้ข้อมูล บางครั้งบางท่านใช้ศัพท์ทางภาษาอังกฤษว่า custodian คือแทนที่กปร.จะเป็น ผู้ใช้ข้อมูลคนเดียวที่เหลือพนักงานที่อยู่คนที่ดูแลโครงการทั่วประเทศเนี่ยเป็นแค่ผู้ผลิตข้อมูลไม่ใช่แล้วเราอยากจะทำว่าโอเคคุณทำข้อมูลเข้ามาเนี่ยมันมีข้อมูลที่สามารถจะส่งกลับเขาใช้ประโยชน์ได้นะครับข้อมูลจากโครงการอื่นๆข้อมูลเรื่องเตือนภัยข้อมูลอะไรเนี่ยเขาก็สามารถจะใช้ได้ด้วย ก็เลยจะมองว่ามันไม่ใช่การเก็บข้อมูลอย่างเดียวนะครับมันเป็นการบริหารจัดการข้อมูลจริงๆในด้านของเราเนี่ยเราคงเป็นในด้านพัฒนานะครับแต่เราก็มองว่าอันนี้ก็คงเป็นคนที่ปัจจุบันทางร่วมงานกับทางกปร.อยู่แล้วในพื้นที่คนในพื้นที่เราถึงเน้นว่ามันต้องใช้ง่ายเพราะว่ามันจะไม่ใช่คนที่จ้างเขาทำอย่างเดียวที่เราอยากหวังว่าใครมีข้อมูลอะไรเนี่ยหน่วยงานอื่นๆที่เขาเกี่ยวข้องจะเป็นอบต.อบจ.จะเป็นครูบาอาจารย์ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเขาก็สามารถจะส่งข้อมูลมาได้นะครับก็ดูข้อมูลได้แล้วแต่ทางกปร.จะกำหนดว่าใครจะดูได้ใครอะไรแต่ว่า มันน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ใช่แบบเจาะจงเฉพาะพนักงานที่เราจ้างเข้ามาเท่านั้นเองเพราะถ้าไม่งั้นมันก็จะแคบ เดิมก็คือผู้ใช้ข้อมูลก็จะเป็นพวกหนึ่งซึ่งเราจ้างมาทำเป็น IT Manager เป็นคนหรือเป็นพนักงานที่เฉพาะเจาะจง ที่เราหวังว่าที่จะเกิดขึ้นก็คือที่เราเรียกว่า Community of Information User ก็คือทุกคนร่วมกันใช้นะมันง่ายพอที่จะเข้ามาร่วมกันได้ ทุกคนใช้ประโยชน์ได้เหมือนวันนี้เราเข้า Google เราเข้า Wikipedia เราคิดอะไรไม่ออกก็ กดไปเราก็หาข้อมูลเองได้เมื่อสมัยก่อนจะหาข้อมูลทีก็ต้องให้ใครวิ่งไปดูลงที่ ศูนย์หนังสือซิไปค้นนู่นค้นนี่เดี๋ยวนี้เราก็หากันเองเพราะนั้นพอมันเกิดอย่างนี้ขึ้นเนี่ยมันก็เกิดการที่เราร่วมมือกัน จัดการบริหารแล้วก็แชร์ข้อมูลกันมันก็จะทำให้ทางกปร.เองเนี่ยสามารถจะได้ข้อมูลเห็นข้อมูลได้เยอะสามารถจะสั่งงานได้ง่าย สามารถจะขอความช่วยเหลือได้ง่ายนะครับหรือคนที่เขาอยากจะช่วยอย่างกปร.เนี่ยคนอยากจะช่วยอยู่แล้วเพียงแต่เดิมไม่มี channel ไม่รู้จะทำยังไงเราก็อยากให้คนพวกนี้เข้ามาร่วมกัน นะครับอันนั้นก็คือผลหลักๆของระบบแบบนี้นะครับคือระบบเราดีไซน์เนี่ยก็คือจะเปิดยังไงก็ได้นะครับแต่ว่าแล้วแต่กปร.จะเปิดให้ใครเพราะอันนี้มันทางเราฐานะเป็นผู้ผลิตระบบเฉยๆนะครับแต่นโยบายการใช้เนี่ยก็คงขึ้นอยู่กับทางหน่วยงานมากกว่า
ค่ะคุณศศิพรได้ฟังบรรยากาศของการลงนามในวันนั้นแล้วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะขออนุญาตถามคุณศศิพรย้อนหลังนิดนึงเพราะว่าความเป็นมาอย่างที่เมื่อสักครู่คุณศศิพรบอกว่าโครงการนี้เริ่มมาต่อเนื่องพอสมควรแล้วนะคะทีนี้อยากจะให้คุณศศิพรเล่าที่มานิดนึงนะคะว่าทำไมล็อกซ์เล่ถึงเข้ามาแล้วก็มาทำโครงการนี้ร่วมกับทางสำนักงานกปร.ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็จริงๆแล้วก็เป็นสืบเนื่องจากพระราชดำริในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะคะคือท่านก็มีพระราชประสงค์นะคะอยากให้มีการใช้ดาวเทียมหรือใช้ประโยชน์ของการสื่อสารภูมิสารสนเทศเนี่ยนะคะเอามาใช้ประโยชน์เกี่ยวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริคือที่ผ่านมาหลายๆคนอาจจะเคยใช้พระองค์ท่านเนี่ยได้ทำล่วงหน้าไปแล้ว
ค่ะ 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 ใช่
นะคะเกี่ยวกับ
ค่ะ
ภูมิสารสนเทศเนี่ย
ค่ะ
ภูมิศาสตร์สารสนเทศเนี่ย ในโครงการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนของพระองค์ท่าน
อ๋อ
มีการรายงานผลเข้ามามีการเห็นว่าแต่ละโรงเรียนซึ่งอยู่ห่างไกลนะคะโรงเรียนตชด.เป็นโรงเรียนธุรกันดารห่างไกลความเจริญแต่มีการรายงานผลสามารถติดตามได้โดยระบบ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ เออ ใกล้ชิดเลย
สารสนเทศอันนี้นะคะ
ค่ะ
ในเรื่องของโครงการเนื่องจากพระดำริท่านก็ทรงห่วงใย
อืม
นะคะเกี่ยวกับงานโครงการเนื่องจากพระดำริในบางพื้นที่
ค่ะ
พวกหน่วยราชการเองหรือสำนักงานกปรเองที่เป็นผู้รับผิดชอบเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโอกาสเข้าไปติดตามในทุกๆพื้นที่ได้
อืมใช่
นะคะถ้าเรามีระบบสารสนเทศที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะเราก็สามารถติดตามผลหรือดูการดำเนินงานของโครงการที่กำลังดำเนินการอยู่ในปัจจุบันได้อย่างใกล้ชิดนะคะรวดเร็วมากขึ้น
โอ้ช่วยได้เยอะเลยค่ะอืม อืม ค่ะ อืม
นะคะ ลดขั้นตอนในการใช้บุคลากรลดขั้นตอนในการเดินทาง
ค่ะ อา
ลดปัญหาหลายๆเรื่องโดยใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในโลกยุคปัจจุบันนะคะ
ค่ะอันนี้ในส่วนของคนทำงานเองก็จะสะดวกแล้วก็รวดเร็วขึ้นขณะเดียวกันในส่วนของผู้ที่จะมาขอข้อมูลมาดูรายละเอียดของโครงการเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็สามารถค่ะสามารถ
ก็จะสะดวกใช่ไหมคะ
ดูได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรเองหรือจะโหลดแอปพลิเคชันซึ่งเป็นแอปพลิเคชันกลางนะคะก็ทางบริษัท
อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
Loxley เนี่ยจะทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตัวหนึ่งแต่
อืม ค่ะ อ๋อ
เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีการประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งให้ผู้ใช้แล้วว่าวิธีการใช้จะใช้ยังไงอะไรเนี่ยนะคะเพราะว่าหลายๆคนเด็กๆสมัยใหม่เนี่ยน่าจะใช้ง่ายขึ้นนะคะเขารู้จั
ค่ะ ใช่ต้องเปิดตัวกันอีกที อา โอ้โฮ ใช้ง่ายกว่าผู้ใหญ่อีก
กรูปแบบการเข้าไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็อันนี้จะได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริง
ค่ะ อืม
ข้อ จริงๆที่จะใช่ค่ะ
real time เลยแล้วก็สามารถไปได้ทุกจุด
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่มีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะแล้วที่สำคัญคือสะดวกสบายโหลดมือถือ
ซึ่ง จากในมือถือ
ทุกคนมีมือถืออยู่แล้วนะคะเดี๋ยวนี้รุ่นไหนก็สามารถทำได้นะคะ
ใช่แล้วทุกคนสะดวก ใช่ค่ะเพียงแค่นิ้วใช่ไหมคะจิ้มแล้วก็ลูดอะไรต่างๆอืม
ค่ะ ค่ะใช่ และนิ้วจะเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาของเยาวชนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะส่วน รูปร่างหน้าตาของแอปพลิเคชันจะเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามน่าจะในระยะเวลาอีกไม่นานนี้นะคะคงจะมีการเปิดตัว
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วโครงการเนี่ยเป็นความร่วมมือที่เรา เซ็นบันทึกข้อตกลงเนี่ยเรามีระยะเวลากัน2ปีนะคะช่วงนี้ก็ดำเนินการไปได้ที่บอกไปแล้วเนี่ยประมาณสัก
ค่ะ อืม ค่ะ
30% 80% นะคะ
80% ค่ะ
ก็ค่อยๆพอเสร็จในช่วงหนึ่งทำได้
อืม
ในระดับหนึ่งเราคิดว่าน่าจะต้องเปิดตัว
ค่ะ
ให้เห็นหน้าตานะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ด้วยความพร้อมของทั้งสองฝ่ายในส่วนของสำนักงานกปรก็เป็นคนรวบรวมข้อมูลโดย
อืม ค่ะ
ศูนย์สารสนเทศของสำนักงานกปรก็จะเป็นการเก็บรวบรวมข้อมูลเข้าสู่ระบบ
ค่ะ อืม
แล้วพอแอปพลิเคชันระบบการจัดการเสร็จก็จะขึ้นสามารถขึ้นได้ทันทีทันใดค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกว่าจะทำให้ทุกคนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเข้าถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะ ค่ะ
และทราบว่าในอนาคตยังจะขยับไปเป็นส่วนของภาครัฐด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะในพื้นที่อื่นๆแล้วก็คง
ก็จะเป็น
ดำเนินการต่อ
ก็จะกลายเป็น Government Application Center
ค่ะใช่
ค่ะนั่นก็เป็นเรื่องที่คงต้องเรียนเชิญคุณผู้ฟังติดตามนะคะความคืบหน้าแล้วก็ในวันที่จะเปิดตัว
ค่ะ ค่ะ คือในเบื้องต้นนี้ในส่วนของเว็บไซต์ของสำนักงานกปรเราก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะคะก็ที่
ค่ะ อืม
www.rdpb.go.th คืออาจจะต้องเข้าไปในที่เว็บ
ค่ะ อืม
แอปพลิเคชันอาจจะง่ายกว่า
ใช่
นะคะก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะที่
ค่ะในระหว่างนี้ที่รอแอปพลิเคชันนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะ คุณศศิพร นอกเหนือจากเรื่องของ เทคโนโลยีแล้วเรื่องของการติดตาม
ค่ะ ค่ะ
โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ยังทำอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ โครงการที่บอกมา 4,000 กว่าโครงการเนี่ยบางโครงการเราก็อาจจะไปดูได้บ้างบางโครงการก็อาจจะไม่มีการรายงานผลมาในการทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ในส่วนของสำนักงานกปร.ก็มีทั้งส่วนติดตาม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ในงานโครงการอันเนื่องจากพระดำริเราอาจจะไม่ได้ทำได้ปีละหลายๆร้อยโครงการแล้วก็อาจจะเลือกบางส่วนมาเป็นต้นแบบนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในส่วนของ
ล่าสุดที่ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
ล่าสุดค่ะ ค่ะก็ในส่วนนี้สำนักงานกปร.ก็มีท่านองคมนตรีนะคะสองท่านที่ดูแลสำนักงานกปร.อยู่ก็คือท่านองคมนตรีอัมพลเสนานรงค์นะคะกับท่านองคมนตรีพลากรสุวรรณรัตน์ท่านก็
ค่ะ อืม ค่ะ
กรุณามา ช่วยดูแลรับผิดชอบงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็เข้าไปดูไปเยี่ยมชมไปเห็นว่าโครงการทำยังไงอย่างน้อยๆไปให้กำลังใจไปหาทางแก้ไขปัญหาให้กับราษฎรที่อาจจะมีการติดขัดในบางเรื่อง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
บาง ส่วนงานราชการอาจจะไม่ได้ลงไปพื้นที่จริงแต่เวลาท่านไปเนี่ยก็จะเห็นถึงสภาพปัญหาแล้วก็สามารถหาทางแก้ไขบางทีเป็นจุดเล็กๆอาจจะไม่ได้คุยกันเลย
อืม ใช่ ค่ะ อืม
เพราะว่าอยู่คนละส่วนงาน
ค่ะ
ณวันที่ท่านไปหรือว่าไปติดตามเนี่ยก็จะได้ช่วยเหลือราษฎรได้ในช่วงนั้นนะคะแล้วในค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ท่านลงไปพื้นที่ไหนอะคะ
ค่ะไปพื้นที่ภาคอีสานนะคะ
อืมค่ะ
ไปพื้นที่ภาคอีสานก็ ในครั้งนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำอย่างเดียวเลย
อ๋อค่ะ
จากครั้งที่ผ่านมาท่านก็จะไปดูเรื่องน้ำตอนที่มี่ภัยแล้งเกิดขึ้นนะคะก็ด้วยความห่วงใยท่านก็เข้าไปดูว่าโครงการอันเนื่องจากพระดำริค่ะ
อืม ใช ใช่ค่ะ ค่ะ ยังแล้งอยู่นะคะปัจจุบันแล้วก็อากาศก็ร้อนมาก
ก็ ใช่แล้วก็พอดีมีพายุ
อืมค่ะ
นะคะพายุฤดูร้อนนะคะก็ทำให้สภาพ
ฤดูร้อนค่ะ
อากาศของบ้านเรามีความแปรปรวนพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโครงการเนื่องจากพระดำริก็ยังคงทำงานอยู่
ใช่ ค่ะ อืม
นะคะในเรื่องของการจัดการน้ำทั้งเรื่องของการน้ำเพื่อการเกษตรการอุปโภคบริโภคหรือการป้องกันน้ำท่วมนะคะ
ค่ะ อืม
ครั้งนี้เนี่ยเราไปในพื้นที่โครงการ5โครงการนะคะก็เป็นที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาจูอันเนื่องมาจากพระดำรินะคะที่ศรีสะเกษกับโครงการเขื่อนลำนางรองอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะแล้วก็โรงงานหลวงอาหารสำเร็จรูปที่4นะคะที่จังหวัดบุรีรัมย์
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ในส่วนของยังมีอ่างเก็บน้ำอีก3แห่งคือโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยพรานเสือตอนล่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ที่พรานเสือตอนบนอ่างเก็บน้ำพรานเสือตอนบนอันเนื่องมาจากพระดำริก็ที่อุบลราชธานีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ที่อุบลเนี่ยเราไป3แห่งอีกแห่งหนึ่งก็คือโครงการอ่างเก็บน้ำ ห้วยวังใหญ่ อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะที่น้ำยืนอำเภอน้ำยืน
อืม ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่สีแดง
อ๋ออืม
เขต ในมีการ
ค่ะ
ต่อสู้ในเรื่องของความมั่นคงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ได้พระราชทานพระดำริในเรื่องการ
ค่ะ อืม
อะไรล่ะเหมือนหาแนวป้องกันก็พระราชทานอ่างเก็บน้ำเนี่ยเป็นจุดที่
อืม ค่ะ
ป้องกัน
อ๋อ
เขตแดนของการสู้รบ
อ๋อค่ะอืม
ส่วนหนึ่งแล้วก็ ในขณะเดียวกันราษฎรก็ได้ประโยชน์จากน้ำ
ก็ได้ประโยชน์ด้วยโอ้โฮ
นะคะอันนี้เป็น
ค่ะ
พอเราเข้าไปในพื้นที่เรารู้สึกมหัศจรรย์ว่าพระเจ้าอยู่หัวท่านทรงคิดอะไร
อืม ใช่ไหมโอ้โฮ
ได้มองการไกล
ค่ะอืม
นะคะในปัจจุบันเนี่ย เคยเข้าไปในพรานเสือสมัยอดีตก่อนที่จะไปกับท่านองคมนตรีเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นยังมีที่วางกับระเบิดอยู่เลย
ค่ะ โอ้โฮค่ะอืมแล้วปัจจุบัน
นะคะก็เป็นพื้นที่ปัจจุบันก็ยังมีอยู่เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยเข้าไปเนี่ยต้องระวังเพราะไม่รู้ว่าเขาฝังไว้ตรงไหน
อ๋อเหรอคะ อ๋อ อืมค่ะ
เขาก็จะมีแบ่งเขตแดนสำหรับการเข้าไปเหมือนกันแต่พื้นที่ที่เราไปติดตามกับท่านองคมนตรีจะเป็นอีกที่หนึ่งแต่ตอนนั้นเนี่ยในอดีตที่เคยไปเมื่อ2ปีที่แล้ว
อ๋อ อืมอืม อ๋อค่ะอืม
ราษฎรเขาก็มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะว่าเห็นพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าท่านสร้างแหล่งน้ำและปัจจุบันน้ำนั้นได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์มากๆเลย
ในอดีตนี่เพื่อความมั่นคง
อืมโอ้โฮเยี่ยมค่ะ
ค่ะ นะคะก็
ก็เป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่าน
ในรายละเอียดเราอาจจะมาเล่าอีกทีนะคะในโอกาสหน้า
ได้ค่ะได้นะคะในช่วงท้ายรายการคุณศศิพรคะเดือนนี้เดือนเมษายนเรายังแจกหนังสือการ์ตูน2ภาษานะคะความสุขของแผ่นดิน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสองภาษานี่คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะก็คือสามารถเรียนรู้
ใช่ค่ะค่ะ อืม
ภาษาไทยอ่านภาษาไทยแล้วอยากรู้ว่าภาษาไทยอันนั้นภาษาอังกฤษ
มีภาษาอังกฤษ กำกับควบคู่กันไปเลยค่ะ
กำกับว่ายังไงบ้างก็จะมีเหมือนการศึกษาอีกช่องทางหนึ่งนะคะ
ใช่ ค่ะเป็นประโยชน์กับน้องๆหนูๆที่กำลังสนใจจะได้ทั้งโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแล้วก็ยังจะได้ภาษาต่างประเทศภาษาอังกฤษด้วย
ใช่คำศัพท์บางคำเกี่ยวกับโครงการในเรื่องมาจากพระดำริเนี่ยก็จะมีคำเฉพาะนะคะคือบางคนอาจจะใช้ไม่ถูกก็มาดูเล่มนี้ก็สามารถจะรู้ว่าแก้มลิงเป็นยังไงนะคะ
อา ค่ะ อืม ค่ะ อาค่ะ
กังหันน้ำใช้พัฒนาเป็นยังไง
ค่ะ
ฝายต้นน้ำลำธารเป็นยังไง
อืม
หนังสือการ์ตูนสองภาษาเนี่ยเราใช้ชื่อว่าความสุขของแผ่นดินนะคะก็จะเป็นการเดินทางของเด็กและครูเข้าไปเรียนรู้เพื่ออยากจะกลับมาพัฒนาบ้านของตัวเอง
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะไปดูว่าทำไมดินบ้านเขาไม่ดีและดินที่อื่นทำไมทำได้แต่ดินที่พระเจ้าอยู่หัวทำเนี่ยเคยไม่ดี
ค่ะ อืม
เขาก็เลยไปเรียนรู้ในที่ต่างๆทั่วประเทศแล้วก็กลับมาทำที่บ้านของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
เป็นเรื่องราวของเด็กตัวเล็กๆนะคะค่ะ
น่ารักมากแล้วก็เป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งมีลูกเล่นด้วยค่ะคุณศศิพร
ใช่ค่ะ คือหน้าปกเราเนี่ย
ค่ะ
ดูเป็นธรรมดานะคะแต่เราจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะคะอยู่ที่หน้าปกถ้าเกิดถ่ายจากมือถือเนี่ยถ่ายเข้าไป
อา ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะเป็นรูปกังหันชัยพนา
สามมิติเลย
สามมิติขึ้นมาเลยลอยขึ้นมาเลยนะคะเป็นภาพ
สวยงามมากค่ะก็เรียก
AR นะคะ AR code ค่ะ
ว่าเด็กๆเรียนว่าดูแล้วจะต้องตื่นตาตื่นใจผู้ใหญ่เองก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นท่านที่ค่ะ
ใช่ ใช่ เด็กต่างจังหวัดอาจจะไม่เคยเห็นเอ๊ะกังหันน้ำชัยพนาเป็นไงก็ได้เห็นว่าหน้าตากังหันน้ำชัยพนาเป็นอย่างนี้แล้วในอนาคตข้างหน้าเราก็อาจจะมีลูกเล่นแบบนี้เป็นโครงการอื่นๆให้กับเยาวชนได้เข้ามาชมกันอีกครั้งหนึ่ง
ได้เห็นเลย ใช่ ค่ะ ค่ะฟังอย่างนี้หลายคน อาจจะสงสัยเอ๊ะเป็นยังไงนะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นต้องขอรับเพื่อจะได้ดูค่วามตื่นตาตื่นใจดังกล่าวนี้ค่ะ
จะไปรับได้ที่ไหนใช่ไหม ค่ะใช ใช่คือเราไม่มีจำหน่ายเรามีไว้สำหรับแจกเพื่อเป็น หนังสือเพื่อเรียนรู้นะคะ
ค่ะ ง่ายๆเพียงแค่เข้าไปใน Facebook ของรายการนะคะตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาเนี่ยค่ะแล้วก็ไปลงทะเบียนแจ้งชื่อแจ้งหมายเลขโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นี่วันนี้วันที่29แล้ววันพรุ่งนี้ยังมีเวลาอีก1วันนะคะที่คุณจะเข้าไปลงทะเบียนเพื่อที่จะขอรับหนังสือการ์ตูน2ภาษาดังกล่าวเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะก็
ก็อย่าลืมเข้าไปใน Facebook ไปกดไลค์แล้วก็ไปจองหนังสือเล่มนี้ได้นะคะ
แล้วเรา ค่ะ นะคะแล้วทางสำนักงานกปร.ก็จะจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะเรามีแจกทั้งหมด 30 เล่ม
ถึงบ้านค่ะ อ๋อนอกจากเข้าไปนั่นแล้วจะต้องมีการเขียนที่อยู่ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วยังไงเดี๋ยวเราจะได้จัดส่งให้ถึงบ้านสำหรับท่านที่จะได้รับหนังสือดังกล่าวนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการจะติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปฟังผ่านทาง Facebook ของรายการได้หรือว่าทาง YouTube นะคะชื่อเดียวกัน
ค่ะตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชาค่ะ
ค่ะส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะติดตามรายการได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ติดตามรายการตามเส้นทางประโยชน์สุขปวงประชา ได้เป็นประจำทุกวันพุธ 11:15 น.ถึง 11:35 น.ทางสถานีวิทยุจส.100สนับสนุนรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประ